ขอเชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจยินดีมีชัยเชิญมา เชิญมาไว้สู่บ้านเบธเลเฮม มา เฝ้าพระกุมาร องค์ราชาแห่งชาวเราเชิญมาสาธุการพระ เชิญมาสาธุการพระ เชิญมาสาธุการพระอ
องค์พระ
งค์พระคริสตเจ้า
คริสตเจ้าเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปได้ร่วมกันประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพสถิตนิรันดรข้าพเจ้าทั้งหลายทราบว่าวันสมภพของพระบุตรใกล้เข้ามาแล้วขอให้พระวจนะผู้ทรงถ่อมองค์มารับสภาพมนุษย์บังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารีและประทับอยู่กับข้าพเจ้าทั้งหลายประทานพระกรุณาแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้รับใช้ต่ำต้อยด้วยเถิดทรงท่านทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกมาลาคี องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าดูสิเราจะส่งผู้ถือสารของเราเพื่อเตรียมทางไว้ต่อหน้าเราทันใดนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ท่านแสวงหาจะเสด็จเข้ามาในพระวิหารของพระองค์ ทูตแห่งพันธสัญญาซึ่งท่านปรารถนา ดูสิกำลังมาแล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาลตรัส ใครเล่าจะทนวันที่เขาเข้ามาได้ และใครจะยืนหยัดอยู่ได้เมื่อเขาปรากฏ เพราะเขาเป็นเหมือนไฟของช่างถลุงโลหะ และเหมือนสบู่ของคนซักฟอก เขาจะนั่งลงเหมือนช่างหลอมและช่างถลุงเงิน เขาจะชำระบุตรหลานของ เลวีให้บริสุทธิ์ จะถลุงเขาเหมือนถลุงทองคำและถลุงเงิน เพื่อเขาจะถวายเครื่องบูชาต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยความชอบธรรม เครื่องบูชาของยูดาห์และเยรูซาเล็มจะเป็นที่พอพระทัยองค์พระผู้เป็นเจ้า เหมือนในสมัยโบราณ เหมือนในปีก่อนๆโน้น ดูสิ เราจะส่งประกาศกเอลียามาหาท่าน ก่อนที่วันยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัว ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาถึง เขาจะทำให้ใจของพ่อกลับมาหาลูก และใจของลูกกลับไปหาพ่อ เพื่อเราจะไม่ต้องมาทำลายล้างแผ่นดิน พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า โปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระเจ้าข้า
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดให้ข้าพเจ้ารู้จักทางของพระองค์ โปรดทรงสอนมรรคาของพระองค์แก่ข้าพเจ้า โปรดทรงนำข้าพเจ้าให้เดินตามทางแห่งความจริงของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น เชิญรับ
โปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระเจ้าข้า
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดทรงระลึกถึงข้าพเจ้า เพราะพระทัยดีของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงความดีและทรงเที่ยงธรรม พระองค์ทรงสอนทางให้คนบาป ทรงนำผู้ถ่อมตนให้เดินตามทางแห่งความยุติธรรม ทรงสอนคนยากจนให้รู้ทางของพระองค์ เชิญรับ
โปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระเจ้าข้า
มรรคาของพระผู้เป็นเจ้าคือความรักมั่นคงและความสัตย์จริง สำหรับผู้ที่ปฏิบัติตามพันธสัญญาและกฤษฎีกาของพระองค์ ผู้ที่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นมิตรกับพระองค์ พระองค์จะทรงสอนเขาให้รู้จักพันธสัญญาของพระองค์ เชิญรับ
โปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระเจ้าข้า
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮั ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
ข้าแต่องค์อิมมานูเอล กษัตริย์ผู้ทรงออกกฎหมายให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่นานาชาติกำลังรอคอยให้มากอบกู้ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย เชิญเสด็จมาประทานความรอดพ้นด้วยเถิด
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เมื่อครบกำหนดคลอดนางเอลิซาเบธได้ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง เพื่อนบ้านและบรรดาญาติรู้ว่าพระเจ้าทรงแสดงพระกรุณายิ่งใหญ่ต่อนาง จึงมาร่วมยินดีกับนาง เมื่อเด็กเกิดได้8 วัน เพื่อนบ้านและญาติพี่น้องมาทำพิธีสุนัตให้ เขาต้องการเรียกเด็กว่าเสคาริยาตามชื่อบิดา แต่มารดาของเด็กค้านว่าไม่ได้ เขาจะต้องชื่อยอน คนเหล่านั้นจึงพูดกับนางว่า ท่านไม่มีญาติคนใดมีชื่อนี้ เขาเหล่านั้นจึงส่งสัญญาณถามบิดาของเด็กว่าต้องการให้บุตรชื่ออะไร เสคาริยาขอกระดานแผ่นหนึ่งแล้วเขียนว่าเขาชื่อยอน ทุกคนต่างประหลาดใจ ทันใดนั้นเสคาริยาก็กลับพูดได้อีก เขาจึงกล่าวถวายพระพรพระเจ้า เพื่อนบ้านทุกคนต่างรู้สึกกลัวและเรื่องทั้งหมดนี้ได้เล่าลือกันไปทั่วแถบภูเขาของแคว้นยูเดีย ทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ต่างก็ประหลาดใจและถามกันว่า แล้วเด็กคนนี้จะเป็นอย่างไร เพราะพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับเขา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เรื่องราวของเอลิซาเบธ ในวันนี้ ก็ชวนให้เรานึกถึง เรื่องราวของ เราคริสตชน ได้เหมือนกัน เพราะว่าเรื่องของเอลิซาเบธในวันนี้ไม่ได้เป็นเฉพาะเรื่องของ การให้กำเนิดบุตรเมื่ออายุเยอะ การที่หายจากการเป็นใบ้ หรือพูดไม่ได้ เมื่อ เขาให้ชื่อที่เหมาะสมถูกต้อง แต่ถ้าพี่น้องสังเกตดู จะพบเรื่องบางเรื่องที่อยู่รอบๆของเรื่องนี้ นั่นก็คือเรื่องของ เพื่อนบ้าน นั่นก็คือเรื่องของเพื่อนบ้าน ถ้าเราฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าดีๆเราจะพบว่า ตอนต้นที่พูดถึงอลิซาเบธ เพื่อนบ้าน รู้สึกว่าพระเจ้า แสดงพระกรุณาที่ยิ่งใหญ่ พอไปปลายพอเสคาริยาพูดได้ เพื่อนบ้านรู้สึกประหลาดใจ ทำไมพ่อถึงหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่า จริงๆแล้วการที่เราเป็นพระสงฆ์นักบวชซิสเตอร์มาเซอร์แล้วได้มีโอกาสทำงานกับชาวบ้าน เพราะว่า ดูดี พ่อเพิ่งไปร้องเพลงตามบ้าน อาสามเป็นวัดที่ไม่มีชุมชนนะครับที่แต่ก่อนเคยมีตอนนี้ก็หายไป การร้องเพลงตามบ้านเป็นอะไรที่ ฟังดูก็ดูปกติถ้าเราเคยอยู่ตามหมู่บ้านต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นแต่อาสามไม่ปกติเพราะว่าอาสามไป 6:30 ร้องหนึ่งบ้าน กลับมาประมาณ 3 ทุ่ม ชีวิตในเมืองใหญ่เป็นชีวิตที่รถติดสาหัสเราก็ทราบ แต่ว่าเมื่อไปแต่ละบ้านข้อค้นพบหลายๆอย่าง สำหรับพ่อก็คือว่า เขามีศรัทธา ทุกบ้านมีรูปพระที่อาจจะ มากมายเป็นวัดน้อยยังได้ แต่ว่าสิ่งที่มากไปกว่านั้นก็คือศรัทธาที่เขามี แต่ศรัทธาที่เขามีเวลาที่เขามาวัดเวลาที่เขาสวดภาวนาเวลาที่เขาเชิญพระกุมารเนี่ย มันมีเรื่องราวของ เพื่อนบ้าน มันมีเรื่องราวของเพื่อนบ้านที่เห็นเขาออกมาในวันอาทิตย์ มาสวด มีร้องเพลงในวันคริสต์มาส มันเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดมากไปกว่านั้นอีกก็คือว่าชีวิตของคนที่อยู่ในบ้าน ความเชื่อศรัทธาความรักต่อพระหรือพระพรที่มี เพราะต้องการจะบอกกับพี่น้องว่าจริงๆแล้วทุกๆชีวิตก็ต้องการการอภิบาล ทุกๆชีวิตก็ต้องการการประทับอยู่ของพระเป็นเจ้าทุกๆชีวิตก็ต้องการกำลังใจ ที่เขาจะได้รับจากการเป็นคริสตชนของเขาและการแพร่ธรรมจึงเป็นเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในตำรามากมายแต่กลับเป็นเรื่องของ ความรักที่ถูกนำไปมอบความรักที่ถูกสานต่อชีวิตประจำวันในแต่ละวันรูปพระที่ตั้งอยู่ในบ้านเพื่อนบ้านที่ได้รับความรักต่อกันสภาพสังคมพอรู้สึกว่าก็เปลี่ยน ความสนอกสนใจกันก็อาจจะน้อยลงแต่เราคริสตชนก็ต้องดำเนิน ชีวิตในแบบของเราต่อไปเพื่อเป็นประจักษ์พยานในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน พระคริสตสมภพแล้วในปีนี้ก็อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่คุ้นที่จะเกิดขึ้นอีกอาจจะเหมือนในช่วงวันปัสกา ที่วิชาการเฉลิมฉลองอาจจะถูกทำให้ เบาๆลง แต่การประทับอยู่ของพระความสำคัญของ เทศกาล ความรักที่พระได้มอบให้กับโลกให้กับเรา ก็จะต้องถูกสานต่อไปในชีวิตของเราและผลกระทบพ่อก็ยังเชื่อว่า ย่อมกระทบต่องานที่เราทำความดีที่เราหยิบยื่นให้ก็เป็นรากฐานของความรักที่จะถูกสานต่อไปในทุกๆวันในทุกๆปี ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าขอให้การถวายบูชานี้ซึ่งเป็นคารวะกิจที่ข้าพเจ้าทั้งหลายประกอบเพื่อเทิดพระเกียรติของพระองค์อย่างสมบูรณ์เป็นที่พอพระทัยเพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายจะมีจิตใจบริสุทธิ์สมโภชการบังเกิดของพระผู้ไถ่กู้ได้เถิดทางนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหนเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระองค์ท่านนี้คือผู้ที่ประกาศกทั้งมวลกล่าวพยากรณ์ไว้แต่โบราณกาลว่าจะเสด็จมา พระมารดาพรหมจารีทรงรับไว้ในครันด้วยความรักเสน่หาสุดพรรณนาท่านยอห์นบัพติสต์ได้ประกาศว่าพระองค์ท่านกำลังจะเสด็จมาและยังแนะนำให้รู้จักเมื่อเสร็จมาแล้วด้วยพระองค์ท่านโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความชื่นชมโสมนัสเตรียมฉลองการสมโภชอันเป็นพระธรรมล้ำลึกนี้เมื่อเสร็จมาจะได้พบข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังเฝ้าภาวนาอยู่รอรับเสด็จพระองค์ท่านดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโดยซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมาชีพพระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระฤทธิ์ของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสอัครสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ได้เถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไป พร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิดในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้าและบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภัยอันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้ารับผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาประทานสันติสุขให้แก่ผู้ที่ได้รับของประทานจากสวรรค์จนอิ่มหนำแล้วเขาทั้งหลายจะได้ถือตะเกียงที่จุดอยู่ รอออกไปรับเสด็จพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์กับพระองค์ตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีมิสาจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า 383 ข้อ 3 ไรเพื่อนพงผู้เมตตา โอพระมารดา ยอดยิ่ง มาไกลหมดที่พึ่งพิง ทอดทิ้งอยู่นอกใจข้า ลมจัดพัดหนาวสะท้าน สงสารพระแม่ นักหนา ทรงขันจวนได้